จุดสาหร่ายเกาะตามกิ่งใช้ตัวไหนดีครับโอ้พูดยากเลยตัวนี้ผมคิดว่าวิธีการที่ดีที่สุดนะพ่นยาคับประคองลดการเกิดลงได้มันคงไม่หายแบบโป๊ะปะเพราะ1จุดสาหร่ายมันไม่ใช่เชื้อรามันเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินชิ้นหนึ่งบางทีเขาเรียกว่าสาหร่ายบกแต่ตัวมันนะเวลาเส้นใยมันแก่มันเป็นสีน้ำตาลเส้นใยแรกๆมันจะออกมาใหม่ๆเป็นจุดเล็กๆจะเป็นสีขาวอมเทาแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนๆหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดง แล้วก็เลยเรียกว่าจุดสาหร่ายหรือจุดสนิมทีนี้ตัวที่น่าจะพอยับยั้งเขาได้ดีๆหน่อยก็จะมีกลุ่มสารประกอบ copper ทั้งหลายเนี่ยใช้ได้แมนโคเซปโพพิเนตพวกนี้ใช้ได้คอโรทาโรนิลอย่างเงี้ยใช้ได้ตัวกำมะถันทองถ้าอัตราต่ำๆคิดว่าจะได้แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวกำมะถันทองเนาะก็ฉีดประคองประคองครับแล้วก็ตอนที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วต้องการฉีดพ่นล้างต้นอย่างเงี้ยเราค่อยใช้พวก copper ในอัตราสูงๆหน่อยหรือว่าแมนโคเซปโพพิเนตในอัตราสูงๆหน่อยก็น่าจะช่วยประคับประคองได้แต่ถ้าเป็นพวกตะไคร่สาหร่ายไลเคนที่ขึ้นตามลำต้นแล้วมันหนามากเป็นโอแผ่นเขียวขึ้นมาหนาๆเลยอย่างเขาอยู่ที่ลำต้นเอาถังเป้สะพายหลังแบบ20ลิตรไปพ่น เลือกพ่นได้แบบยังไงก็ไม่โดนใบผมแนะนำเลยว่าไปกำมะถันทองอัตราเข้มหน่อยประมาณ100ถึง120กรัมต่อน้ำ20ลิตรผสมสารจับใบดีๆอ่ะตัวไหนก็ได้จะออยก็ได้นะครับฉีดไปประมาณสัก7วันไม่เกิน10วันแห้งหมดเลย